หลังจากที่แซมมี่หัวเสียและหัวร้อนที่โดนคนด่าจากกิจกรรมและอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผม และณบัดนี้เหมือนว่าจะมี map ใหม่กำเนิดขึ้นมาชื่อว่า Steal a Latamrot นะก็คือ Steal a Latin American นั่นเองครับ เป็นตัวละครที่มาจากลาตินอเมริกันทั้งหมดนั่นเอง และด้วยอะไรก็ไม่รู้ครับคนดูฮะทำให้ map มันโด่งดังคนเล่นสูงถึงเกือบสี่แสนเดียวนะครับผมแซมมี่เห็นอย่างนี้ไม่ได้ครับคนดูครับโกรธจัดครับ เป็นรุ่นใหญ่ทำการสั่ง strike map นะครับผม map บินกันทีเดียวนะครับผมคนดูคิดว่าแซมมี่ทำถูกหรือไม่คอมเมนต์กันเลยครับ ว่าแต่ตอนนี้ map ไหน map จริงวะคนดูครับ มันกลับมาแล้วใช่ไหมคนดู map จริงโคตรเยอะอันไหนวะกอดกู กูใส่ไม่กอดกูไม่อะไม่กอด ถ้าไม่รักแล้วทำไมต้องกอดล่ะฮะกอดกูหรือกอดกูเดี๋ยวนี้อะมัน add มาใหม่วะเดี๋ยวก่อนนะมัน add มาใหม่วะหรืออยากจะให้กอดจริงอ่ะกอดก็ได้อะกอดกอดก็ได้อะไม่รักแต่กอดก็ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยใครเข้าบ้านฉันนี่ไงกอดอะไรกอดอะไรเงาเราวันนี้จะมาลองดูกันนะครับผมซึ่งเอาจริงแบบมันก็มันก็ Steal a Brainrot แหละครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องกราฟิกเรื่องอะไรมันไม่น่าจะไปสู้ได้หรอกครับผมก็ดูฮะและเองหวาดกลัวอะไรวะแซมมี่แบบนี้ เองหวาดกลัว ไอ้หมอนี่ที่กำลังยืนท่านี้อย่างนั้นเหรอวะใช่ไหมครับก็ดูครับ แต่ระบบ interface อะไรอย่างก็คล้ายๆกัน ถ้าเกิดมันโดนก็ไม่ค่อยแปลกนะครับผมก็ดูครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตขโมยก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเกมขโมยนะครับไปครับ ไป ขโมยครับ ไปก่อนครับ ไม่รู้ของใครที่เอาไปก่อนเงาลาได้มาหนึ่งตัวแล้วครับผมไม่มีใครขโมยเลยครับผม ตอนนี้เรามีเงินแค่ห้าพันเหมือนเราต้องทำการซื้อเออเจ้าเปเปอร์ลาโดก่อนนะครับผมอ่ะ แต่ตอนเนี้ยขโมยก่อนครับผมพอดูไม่ต้องตรงไม่ต้องซื้อแล้วครับ ตอนนี้ เกมมันขโมยนะมันก็ต้องขโมยแหละครับผม เปเปอร์เงินไม่พอครับผมต้องใช้สองหมื่นสามซึ่ง ต้องฟาร์มเงินก่อนอุ้ยแพงจังวะ ปกติแล้วเราสามารถซื้อนูบินี่ได้ใช่ไหมคุณดูฮะแต่นี้ซื้อไม่ได้ครับเอออย่าอย่า ของของฉัน มันอยู่ในบ้านของฉันมันก็คือของเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอาคืนมา มันอยู่ในบ้านของฉันเป็นของฉันซิวะเฮ้ยอะไรอะ สเมิร์ฟโอเคครับ ขโมยขโมยสเมิร์ฟบ้านอยู่โคตรไกลอย่านะอย่ามีใครมาเอานะ สวยครับโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่า อย่า อย่าอย่านะอย่าโอเคสวยได้มาแล้วสามตัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ดูตัวนี้ ได้มาสามตัวแล้วครับผมสวัสดีนะเจ้าสเมิร์ฟตอนนี้ก็รอฟาร์มเงินนะครับผมก็ดูครับ เราสามารถ rebirth ได้ใช้เออต้องใช้เออไอ เปเปอร์นะครับผมก็ดูในการ rebirth นะ ไปตอนนี้เราก็ได้ซัมเมอร์มาแล้วนะครับผมเป็นไงครับ น่ารักคาวาอี้หรือเปล่า แล้วมาเกี่ยวอะไรกับลาตินอเมริกันวะคุณดูครับ ตอนนี้ผมก็ยังคงที่จะ งงอยู่ครับโอ้ย ระหว่างเรามีตังก็หาบ้านขโมยครับ หาบ้านขโมยครับอุ้ยหลังนี้อุ้ยอุ้ยแสนแสนโอ้ยาแสนแสนคอคอคออย่าตีอย่าตีอยากได้อยากได้คุณดูครับเคอร์เลตเคอร์เลตอยากได้เคอร์เลตอย่าอย่าอย่า อุ้ยเหลือสักสี่สิบวิเหลือสี่สิบวิ มันกด E ไม่ได้ครับคุณดูครับมันปลดล็อกประตูไม่ได้ว่ะตัวปลอมอ้าวว่าตัวปลอมอีกโอ้โหเจ็บจี๊ดเลย เจ็บจี๊ดเลยขโมยไม่ได้ไม่ว่าว่ากูตัวปลอมด้วยว่ากูตัวปลอมขอได้ไหมอ่ะโห รอกดปุ่มเลยครับอ่าออกเอา อะไรวะ เอฟ ซี เรานี่มันเอออ้าวโอ้ปิดอีกแล้วครับ ปิดแล้วครับกดไลค์ครับผมไม่กดครับไม่ก็เสมอมาเราก็มีตังค์ซื้อเหมือนกันครับคนดูไม่มีตังค์ซื้อนะอุ้ย Brainrot God ครับ Brainrot God เดี๋ยวรอบ้านนี้รอบ้านนี้ครับ โอ้ยทำไมมันมาตีแรงมันตีที่เราตายเลยคนดูเสียดายมากมันใช้ Robux ในการเปิดประตูไม่ได้นะครับผมแล้วพ่อหนุ่มกอดกูยังอยู่หรือวะเออผมว่า game pass มัน โอ พี ไปแล้วก็ดูว่าเห็นไหมจ่ายร้อยห้าสิบ Robux ก็ล็อกบ้านห้านาทีได้แล้วนะครับผม ใช่ไหมคนดูมัน โอ พี เกินนะอุ้ยมีเมนูเอมินด้วย ไม่ธรรมดาคูณสี่ซึ่งเราคงไม่ต้องซื้อหรอกนะครับผมก็ดูครับไม่รู้ซื้อทำไมนะ อ่าฟาร์มตังก่อนแล้วสเมิร์ฟเราหายไปไหนเนี่ยและทำไมมันล้นออกมาอย่างนั้นวะเอออินเด็กมีตัว โอ จี ด้วยแม่เพิ่งเปิดมี โอ จี ด้วยเหรอวะโอ้ยเคอร์เลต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 โอ้โหยไม่มีตังค์ซื้อค่ะ
Los simios.
ไม่มีตังค์ซื้อแต่ยืนดูค่ะ อุ้ย เสมอกันโดนขโมยจังหวะนี้ ครับ
Los simios.
ขโมยอีกตัว <laughs> ใครปล่อยบ้านว่างเปล่าโดนหมดใครปล่อยบ้านว่างเปล่าโดนหมดยายายาโอเคทัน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 สวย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  สวยนี่แหละเสน่ห์ของการขโมยหมอนั่นคงหมดบ้านนะครับผมคุณดู คงหมดบ้านแล้วมันอะเอาเว้ยเอาเว้ยขโมยกันมันแบบ no serve เลยทีเดียวนะครับผม ล็อกบ้านก่อนอันตรายครับล็อกบ้านก่อนครับ ล็อกบ้านก่อนอาจจะไปซื้อนี้ไปก่อนละกันนะเจ้าเปเปอร์ครับผมเจ้าเปเปอร์นี่แน่อย่ามาแย่งของฉัน อย่ามาแย่งเจ้าเปเปอร์ของฉันเรียบร้อยตอนนี้เราก็น่าจะสามารถที่จะเออ rebirth ได้หรือยังวะคนดูน่าจะยังน่าจะเงินไม่พอแหละครับผมวันนี้เป้าหมายของเราคือการ rebirth ภายในแบบนี้นั่นเองครับอุ้ยซื้อซื้อแย่งซื้อหูไม่ทันว่ะ โอ้ย Brainrot God
El Chavo Bo.
หวานเจี๊ยบอยู่หน้าบ้านเราพอดีอย่าใครเข้ามาแล้วก็มีส่วนเรียบร้อยครับ ว่าหาเงินเพิ่มหาเงินเพิ่มให้ได้สักล้านครับผมฮะคนดู หาเงินเพิ่มเพื่อ rebirth ครับอย่านะอย่ามีใครคิดจะเข้ามาในบ้านของฉันแล้วมาตัวอะไรวะคนดูฮะมันลาตินอเมริกาตรงไหนวะตัวนี้ไม่รู้หรอกครับอย่าไอพวกทำมองอย่า แม่ เบคอนยาโอ้โหก็ดูครับเราผีฝูงหาซาตาน
Betito.
แม่งเยอะมากตรงนี้อย่า
Betito.
โอ้ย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 มันจะขโมยของบ้านผมไปก็ดูครับเตรียมล็อกบ้านครับเตรียมล็อกบ้านน่า จิตสังหารจิตมุ่งร้ายโคตรเยอะโอ้ย แกจะมาขโมย brainrot ก็ของฉันกันเหรอ
Betito.
ดูมัน ดูมัน ขโมยไม่เกรงใจเจ้าของที่ยืนอยู่เลยว่ะคนดู ขโมยไม่เกรงใจเลย เมื่อไหร่เงินถึงล้านวะ เมื่อไหร่วะบ้านนี้มีตัวอะไรบ้างวะ โอ้ มีมีตัวเด่นเลยว่ะดีขยายกดจังเลยกลับบ้านแล้วก่อนครับผมก็ดูว่าเก็บรอบนั้นน่าถึงล้านแล้วน่าจะ rebirth ได้นะครับผมถึงไหมถึงล้านแล้วครับผมก็ดูโอเค ตอนนี้เราได้สามารถที่จะ rebirth ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีหนึ่งล้านแล้วครับผมโอเค สวยครับแค่งั้นขอ rebirth แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะไปหาขโมยต่อเรียบร้อย <laughs> ฮ่าแกจะมาขโมยไปชนะแต่โทษทีใช้ rebirth แล้วโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่มีเงินซื้อมันสองแสนอยากได้อยากได้ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับอยากได้ครับเฮ้ยอะไรเนี่ยครับคุณดูครับเหมือนจะมีอัปเดตหรือเปล่าใช่ไหมมันเพิ่งเข้ามานะครับผมโอ้โห
Mundialito. Mundialito.
ตัวระดับอะไรวะเป็นเออเจ้ารอสลอสไอหนุ่มเสื้อเหลืองนี้นะครับผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันอุ้ยไอหมอวิ่งไวจังคนดูครับไอเทพอย่างนั้นเหรอน่าจะอย่างนั้นนั่นเองครับคนดูโอ้ยมันมีอีเวนต์ด้วยเหรอคนดูครับโอ้ยแอดมินบิวคนดูห้าสิบสองนาทีแต่เราคงไม่รอจนกว่าจนถึงมันจะอบิวแล้วนะครับผมคนดู เหมือนว่าเซิร์ฟวีจะฟรีนะครับว้าวงั้นก็ดีเลยนะเซิร์ฟวีฟรีแบบนี้ก็ใช้ได้เลยขออนุญาตซื้อแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราทำการซื้อตัวนี้ไปแล้วกันนะครับผมคนดูอยากเห็นเป็นยังไงเนาะเก้าสิบเก้า Robux เองราคาถือว่าไม่แพงนะครับผมเป็นตัว limited ไม่รู้ติดจริงหรือเปล่านะครับผมแหมมาแล้วครับ เป็นตัวระดับ secret ไหม อุ้ย ระดับ โอ จี ทำเงิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน โอ จี โอ โอ จี แม่ Steal a Brainrot เราไม่มี โอ จี แต่ว่า map นี้เรามี โอ จี นะครับผมเป็นไงครับคุณดูครับเท่เปล่าเนี่ยวันนี้ครับผมเป็น Los อับบลาฮัมเมกลิสตอสนะครับผมแล้วอะไรมันขายเต็มเลยนะครับคุณดูครับโว้ มีแพ็คมาด้วยนะคุณดูฮะแพ็คเอ่อของหลุมดำ อุ้ย เพิ่งอัปเดตได้แน่นอนเลยคุณดูครับอันนี้ได้เงินหนึ่ง billion เลยถือว่าใช้ได้แต่คงไม่เอาครับผมเพราะว่าคือเอาทำไมวะแล้วทำไมแอดมินมันราคาแพงขึ้นวะคุณดูครับไม่รู้มันราคาแพงขึ้นจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตอนมันขึ้นไปสองร้อยห้าสิบเหลือจะเชื่อจะบ้าครับผมแล้วไอ้บล็อกนี้เจ็ดสิบเก้า Robux คุ้มปะวะ ต้องดูของข้างในนะครับผมคุณดู โอ้ของโคตรกากครับน้องไม่ไม่ซื้อดีกว่าครับของกากจัดอ่าเนี้ยชัดเจนคุณดูครับ แมงกอฟเอ่อ Steal a Brainrot นะครับผมคุณดูก๊อปดีไซน์นะประมาณนั้น อุ้ยอุ้ยเคอร์เลต เคอร์เลตว่ะคนดูครับโอ้บ้านเต็มอยากได้เคอร์เลตอยู่ตรงมาเยอะจังวะคนดูเหมือนไอ้มันจะเสกอันนี้ใช่ไหมคนดู โอ้ยเสกมาเยอะมากครับคนดูไม่รู้อะไรแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองเอากิบบอกเลยแล้วกันนะ เปิดอันแรกเอาถือนี่หว่าเอาใหม่เปิดปุ๊บเปิดปุ๊บ มาครับผมได้อะไรบ้างเรามาดูกัน อ้าวหาย ได้เคอร์เลตมาตัวหนึ่งครับผมเคอร์เลตห้าหมื่นระดับโทนะครับผมห้าหมื่นแต่ตัวไอ้เปิดไอ้กล่องแรกหายไปไหนวะงงว่ะเอาว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วฮะบ๊ายบายอะไรกันไม่รู้ครับปวดหัวเลยไปบ๊ายบายครับ